สวัสดีค่ะ กิฟ Open Road ค่ะ วันนี้นะคะน้องกิฟก็มียนตกรรมสุดหรูสเปคนอกมาให้เชยชมกัน ถือว่าเป็นรถ rare item เลยก็ว่าได้ บอกเลยนะคะว่า Mercedes-Benz อี สามห้าศูนย์ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบ ค่ะ มีเพียง สิบ คันในประเทศไทยเท่านั้นบอกเลยว่าหายากสุดๆ ถ้าคนไหนอยากครอบครองต้องรีบกันแล้วนะคะ ด้านหน้าของเขามาพร้อมกับโลโก้ Mercedes-Benz เป็นแบบดาวจมแบบนี้กระจังหน้าโครเมียมสีเงินเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นในส่วนของไฟหน้าของเขานะคะเป็นซีนอนนั่นเอง ในเรื่องของความปลอดภัยก็จัดมาให้เต็มด้านหน้ามาพร้อมกับเซ็นเซอร์อีก หก จุดด้วยกันค่ะ และคันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคันเลยค่ะ ส่วนใต้ฝากระโปรงของเขานะคะ ก็อัดแน่นด้วยเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เป็นหัวใจหลักของเขาเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดห้า ลิตร หรือเครื่อง วี หก นั่นเอง รถคันนี้รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนค่ะ ในส่วนของเส้นสายของเขาก็ตัดด้วยโครเมียมสีเงินไม่ว่าจะเป็นด้านบน ด้านกลาง ด้านล่างแบบนี้ทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความสปอร์ตเข้าไปอีกค่ะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ในส่วนของนี่ค่ะ ที่เติมน้ำมันของเรานะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันถึง สิบหกถึงสิบแปด กิโลลิตรเลยบอกเลยว่าประหยัดสุดๆค่ะ ในส่วนของฝาท้ายของเขานะคะ แค่สัมผัสเบาๆตรงท้ายแบบนี้ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นอัตโนมัติแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเห็นไหมคะว่ากว้างๆวางสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะคะ คันนี้เป็นรถคูเป้ แต่เบาะแถวที่สองของเขาสามารถพับราบลงไปได้ค่ะ แค่เราดึงสลักสองตำแหน่งนี้นะคะ อันนี้เบาะฝั่งซ้ายค่ะ อันนี้เป็นเบาะฝั่งขวาค่ะ แค่ดึงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถพับเบาะลงไปได้อีก เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ได้มีแค่สปอร์ตอย่างเดียวนะคะ ยังออกแบบมาได้อเนกประสงค์มากๆเลยค่ะ ด้านบนสุดของเรามาพร้อมกับ panoramic sunroof ขนาดใหญ่ค่ะ ยิ่งทำให้ห้องโดยสารของเราเนี่ยดูโล่งดูโปร่งมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะเราเรื่องของระบบไฟฟ้าของเราเสถียรสุดๆ พร้อมใช้งานสุดๆค่ะ ภายในห้องโดยสารเนี่ยมาพร้อมกับโทนสีดำแบบสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าลึกลับน่าค้นหาสุดๆค่ะเบาะคู่หน้าของเขานะคะ เป็นการปรับไฟฟ้าสามารถปรับได้หกทิศทางด้วยกัน มาพร้อมกับปีกกระชับเบาๆแบบนี้ค่ะ ช่วยในเรื่องของการทรงตัวได้ดี เวลาเราเดินทางไกลๆนะคะทำให้เรานั่งสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของคนขับนะคะ ก็มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังสามก้านแบบสปอร์ตแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ cruise control ระบบควบคุมความเร็ว เวลาเดินทางไกลๆลดการเมื่อยล้าของคนขับได้ดีสุดๆค่ะ ในส่วนของแอร์นะคะ เป็นแอร์ dual zone แยกฝั่งซ้ายขวาให้กับเรา เกียร์ของเขานะคะเป็นเกียร์ออโต้เจ็ด speed หัวเกียร์มาพร้อมกับโลโก้ Mercedes-Benz แบบนี้ค่ะ สวยงาม ถุงเกียร์ก็สภาพคือดีไม่มีฉีกขาดหรือซีดจางแต่อย่างไรนะคะตำแหน่งลายไม้สวยๆแบบนี้ค่ะ ในเรื่องของริ้วรอยมีไหม มีบ้างค่ะ แต่ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ ตำแหน่งตรงกลางตรงนี้ยังเปิดขึ้นมาใช้งานแบบนี้ได้ค่ะ ใส่ของเพิ่มเติมได้ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าภายในของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่ดึงดูดมากๆค่ะ นั่งแล้วรู้สึกสบายแล้วก็ฟินให้อารมณ์ถึงความสปอร์ตสุดๆเลยค่ะ ในส่วนด้านหลังของเขานะคะ ก็ยังนั่งสองคนอีกสบายๆ และถ้าบ้านใดมีเด็กนะคะ สามารถยึดเบาะเด็ก ไอโซฟิก ได้อีกสองตำแหน่งด้วยกันค่ะ ออกแบบมาเวลาการนั่งนะคะ เป็นองศาที่สบายสุดๆค่ะ
Mercedes-Benz มีระบบ Blue Efficiency เป็นเทคโนโลยีทรงประสิทธิภาพที่สุดในด้านการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ด้วยหลักการทำให้รถยนต์มีน้ำหนักเบาขึ้นอย่างชาญฉลาด ไม่ว่าจะเป็นที่โครงสร้างรถ การลดน้ำหนักกระจกหน้ารถ การเลือกใช้ยางที่มีแรงเสียดทานต่ำ และการทำให้รถลู่ลมมากที่สุด ด้วยเทคโนโลยีนี้จะทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อย่าลืมเข้ามาชมกันจริง และทดลองขับกับเราได้ทุกวันค่ะสำหรับวันนี้กิฟกับ Mercedes-Benz อี สาม ห้า ศูนย์ ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ